แซ่บแน่นอนจ้า นัวนัวแฮง สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็พบพ้อกับสาวภูพานอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้นะคะ สาวภูพานก็มีเมนูเด็ดค่ะพี่น้อง เมนูนั่นก็คือตำทะเลค่ะพี่น้อง มีหอยแครง มีกุ้ง มีปลาหมึกค่ะพี่น้อง เฮาก็มาตำกันเลยค่ะพี่น้อง แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บเด้อค่ะพี่น้อง มันจั่งแซ่บ เพิ่มความนัว <laughs> น้ำตาลปี๊บ ขาดบ่ได้เด้อนี่ค่ะ ผงนัว น้ำตาลทราย ปลาแดกนี่ค่ะพี่น้อง เบิ่งเข้มข้น 2 ทัพพีพอ น้ำปลา พอ หมากเล่น หมากเล่น พี่น้อง หมากเล่น หมากนาวพี่น้อง เม็ดมันออกก่อน ปาดใส่เพื่อเป็นสีสันค่ะพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปก็พี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ ใส่ปลาหมึกที่เฮาเตรียมไว้ค่ะพี่น้อง เบิ่ง เป็นตากินขนาด โอ้ น้ำลายแตก พี่น้องเอ้ย ปลาหมึก กุ้งสดพี่น้อง หอยแครงจ้า สดๆ ไปเลยเบิ่งแหน่ หยวกใส่กันไปเลยค่ะพี่น้อง ขะล่น ขะล่นก่อน ขออนุญาตเอาสากออกก่อนค่ะพี่น้อง ขั้นตอนสุดท้ายค่ะพี่น้อง เพื่อความหวานหอม นี่ค่ะ ใส่เข้าไปเลย ข้าวโพด ข้าวโพด แซ่บนัว อย่าบอกไผ นี่ค่ะ พี่น้องเอ้ย นี่ นี่ค่ะ เดี๋ยวสาวภูพานมีที่เด็ดอีกค่ะพี่น้อง นี่ ผักกระถินพี่น้อง นี่เพื่อความแบบอร่อยของตำบักหุ่งสาวภูพานเอง <laughs> แซ่บนัวแน่นอนค่ะพี่น้อง แล้วก็ขะล่นเลยจ้า นี่พี่น้อง นี่ครับ เรียบร้อยแล้วจ้า เบิ่งแน่สีสัน แซ่บแน่นอนจ้า นัวนัวแฮง ป๊าดติโถ ครก โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เรียบร้อยแล้วจ้า พร้อมรับประทานค่ะพี่น้องจ๋า มาเด้อ มากินนำกัน แซ่บแน่นอนจ้า มื้อนี้นะคะ พี่น้อง สาวภูพานก็มีแขกรับเชิญพิเศษค่ะพี่น้อง มาเบิ่งเลยค่ะว่าสิเป็นไผ พิเศษที่สุดเลยค่ะพี่น้อง
สวัสดีครับ ผม aunคนหลงป่านะครับ ป๊าดสาวภูพาน เอ็ดแดงสิกินเหลือคือหลายแท้
มื้อนี้ข่อยเฮ็ดจั่งใดข่อยจั่งเชิญเจ้ามาได้ เจ้าว่างติ ปกติคิวงานเจ้ายาวแรง
<laughs> จ้ะ เพิ่งออกจากป่านะครับ สาวภูพานโทรมาบอก
ป๊า ดติโถ
มาอันมากินตำทะเล ผมรีบขับมอเตอร์ไซค์บึนมาเลยนะครับผม บ่ว่าหลายเนาะ น้ำลายแตกครับผม
เหลือบ่าวรันนี่ เดี๋ยวข่อยสิเอามาเข้ากล้องนำ มีแต่ไปหาเลามื้ออื่นก็มีโปรแกรมหยังเกาะตั้งแคมป์เนาะมื้ออื่น
ตั้งแคมป์ครับผม บ่ว่าหลายเนาะกินก่อน
อื้อหือ
คือนัวเลยสาวภูพาน นัวครับ ป๊าดหอนทองวาบๆเลยครับ
เบิ่งผักสลัดก็งามแท้บ่าวอัน
กุ้งสดบ่สาวภูพานนี่
กุ้งสด
ป๊าดครับ
จากตลาด <laughs> อื้อหือ
นัวครับ นัวคักเลยครับ สดน้ำก่อนนะ
เอานี่
โอ้ย
<laughs>
สดน้ำมันก่อนครับ น้ำลายแตกเลยครับ
ข่อยบ่มีผู้เล่นนำเว้ย ปกติเล่นแต่นำบ่าวรันนี่แหม บ่าวรันนี่บ่มาเว้ย
มีกระหนาวเนาะสาวภูพานบอก แม่กินข้างเตาครับ สาวภูพานไอ้เดี๋ยวสิกินเมิดนี่นะ
โอ้ย เบิดแน่นอน
กินกับมะระนะครับผมเข่าเดียวขนาดเนาะสาวภูพานเนาะ
แม่น
ขออยากใช้มือครับ มันบ่ถนัดเนาะใช้ช้อน
แซ่บบ่
คัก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 
เบิ่งหอยแครงพี่น้องตดแห้ง อื้อหือ
แซ่บแซ่บหอมครับ เธอหน้าถ้ามีอย่างนี้ก็โทรเอิ้นได้อีกเด้อ
เทื่อหน้าข้อยสิเอิ้นบ่าวรันนี่มานำ สิให้เลานั่งหม้องใดวะ กุ้งสดแฮงอีหลีเดะ มีแต่แนวสดๆ ว่ะ
หมากแตงก็กรอบกรอบ
ผักสลัด
ใหญ่แฮงเอาผักสลัด ถ้าบ่ย้านฮ้อนท้องนี่ผมซดน้ำโกโก้เลยนะครับเนี่ย นี่ครับ ผักสลัดก็มาเป็นสวนครับ
นัว
หมดอยู่บ่สาวภูพาน สาวภูพานก็ตำหลายแท้
ข้อยตำเพื่อเจ้าเนาะ
มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่หนาวแฮงครับ มื้อเช้านี่ 14 องศานะ ผมบ่อยากลุกจากที่นอนเลยนะครับผม
บ่เป็นตาไปไสเลยเนาะ หนาวแฮง เบิ่งตอนนี้
ปาด คือตอนใหญ่เลยสาวภูพาน
เจ้าซิมเบิ่งตอนนี้
มาเดี๋ยวผมสิกินนะครับ วิธี aunคนหลงป่าให้เบิ่งครับ กินอะไรครับ นี่ นี่ครับ เป็นตัวนี้เด้อ นะครับ ให้เขากินนะ
เลย
ผักสลัดมันใบใหญ่โพด อื้อหือ เกือบคาคอครับ หอยแครงกับตัวใหญ่เนาะสาวพาน
สดนำ อื้อหือ
เผ็ด
อื้อหือ
เผ็ดแห้ง สาวพานก็ตำเผ็ดแห้ง
เผ็ดบ่บ่าวอัน
เบิ่งนะครับ มีตอนบักเผ็ด
ข้อยชิมแล้ว
ปาด เบิ่งครับ ตอนใหญ่ดี ดูนะ เข้ากันได้แถวบ้านเลย
ข้อยย้านมันขมโพด บ่กล้ากินนะ อื้อหือ นัว นัว
โอ้ย เผ็ด ผมสิให้ไปนำกินไปนำนะเบ้อครับเนี่ย อื้อฮือ
สดน้ำ
โอ้ ครับ ผมนะหาใบน้อยๆจับใบอะไรกับใบใหญ่ <laughs> ใหญ่คู่ใบครับ
มันงามแฮง
งามบ่ดอก กินแปะซะเลยเนาะ
อื้อหือ
แต่เดี๋ยวมื้ออื่นนะครับผมมีแผนสิพาสาวภูพานนะครับ ขึ้นไปหาคุณตา
หือ
สาวภูพาน เห็นสาวภูพานบอกว่าอยากได้เลขเด็ดนะครับผมก็เลยสิพาขึ้นไปหาคุณตาเนาะนะครับ หลังจากนั้นก็สิไปกางเต็นท์ครับกับบารนีครับผมในอ่างเก็บน้ำเนาะนะครับบ่รู้บารนีสิพาไปไสนะ ไหวไหมบ่สาวภูพาน
ไหวอย่างเดียว เดี๋ยวก็ได้ใบหน่อย กินข้างใน
เผ็ดนะ เมนูฮ้อนท้องนะครับ บารนี่นะ พลาดแล้วนะบ่มามื้อนี้บารนี่ นี่ครับ ใบงามดีเนาะ
เจ้าสิชวนบ่าวแล้วนี่กินแปะซะอยู่
เอาปลาซาบานี่บ่
สะอ่อนผัก แม่น <laughs>
ปลาสำซองนิ้ว <laughs> ปลาซาบานี่
เอาปลาอยู่สาบ่าวแล้วนี่ นัวแฮงแซ่บ คิดฮอดบ่าวแล้วนี่จ้อยจ้อยพี่น้อง บ่มีไผกินบักนาวให้สาวภูพานนะ
เผ็ด เผ็ดแห้งครับ กะสิ้นเดือนกะมีแผนการเดินทางเนาะ พาบารมีนะครับ ไปขอเมียนะครับผม <laughs> ให้ติดตามเบิ่งเด้อครับ ขอเมียอยู่สปป.ลาวนะครับผม ไป 10 รอบแต่ยังบ่คุยค่าดองจักเทื่ออยู่นะครับบัดนี้
ตอนนี้เราอายบ่
เผ็ด แน่นอนในการนี้ครับ
ป๊าดบ่าว ว่าอันเจ้ากินจนเบิดถาดหมดเลย
สู้ตายครับ สู้ตาย
อือฮึ สะออนเด้เนาะ ทั้งกินทั้งหนาวบัดนี้
นานๆ ทีจะได้กิน <laughs> ปกติกินทอดไข่ตำบักหุ่งเนาะ เราต้องเติมไฟตลอดครับ มันหนาวนะ ลมหนาวเริ่มมาแล้วครับ เผ็ด อ๋อ ซดน้ำสาวภูพาน ตอนมาแรกก็ซดน้ำครับเนี่ย
นัวขนาดเนาะ
นัวแฮงครับ
ทั้งนัวทั้งเผ็ด
ไห้น้ำ ไห้น้ำกินไม่น้ำนะครับ
แป๊บเดียวเกลี้ยงถาด
เหงื่อแตกครับผม ขนาดหนาวเลยนะ
ซดน้ำได้อยู่
<coughs> ฮ้อนท้อง
รสชาติเป็นจั่งใดบ่อัน
อยากข้าวสาวภูพาน
อิหยัง
ข้าวเดียวหมด
โอ้ยเนาะ
ข้าวเดียวหมดนะครับ เต็มถาดกันเนาะ แซ่บครับ แซ่บ แซ่บแฮง นัว นัวคักอีหลี ถ้าบ่ย้านเจ็บท้องนี่ซดน้ำเอาซดน้ำเอาได้นะ
บ่แม่นเจ้าขี้ตั๋วกินบ่เนาะ
<sighs> ปกติไปนาบัดนี้สิได้กินแต่ตำบักหุ่งครับ ทอดไข่เนาะ
เมนู
แกงหน่อไม้เพิ่นว่า <chuckles>
เขาเอิ้นว่าเมนูหยังเกาะ
ฮะ
เมนูประจำนอนนา
อืม
ทอดไข่
บารนี่สิเว้าแล้วเบ้อ แล้วนี่ผัดไปดีกินสองคนเพิ่นว่านะ <chuckles>
<laughs> เทื่อหน้าเทื่อหน้าส่วนบ่าวละนีนเผาปลาเนาะ
เนาะ
เอาปลาอยู่สาบ่าวละนี่เลย
แซ่บแรงเนาะ
บ่าวละนี่ก็สิว่าไปซื้ออยู่ตลาดแล้วสิว่า
<chuckles>
ปลาน้อยๆอยู่ กินบ่ได้ดอกเราสิว่า
โอ้ขี้มูกก็ย้อยแล้วครับ เผ็ดแรง
จักเผ็ดจักหนาวเนาะบ่อันเนาะ
ขนาดยามหนาวครับ ถ้ายามร้อนนี่ผมว่าเหงื่อเต็มกับตัวแน่นอนครับ
คลิปนี้สาวภูพานก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวภูพานแหน่เด้อจ้า
ครับ ฝากติดตามaunคนหลงป่านำแหน่เด้อครับ นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เผ็ด
ว้าเผ็ด เผ็ดก็อดทนขนาดเนาะหน้านิ่ง
อื้อฮือ
<laughs> อื้อหือ